มันจะหนาคอใช่ไหมคะเราก็ ใส่ปลอกเข้าไว้แล้วก็ เปลี่ยนหลายๆสี ป้าเป็นคนที่เบื่อง่ายไง <laughs> เราถักเป็นด้วยอ่ะ เอาที่เราที่ชอบนะคะเพื่อนๆ ป้าถักเสื้อแบบเป็นต่อ นี่ตรงคอนี่ตรงแขน นี่ก็ด้านหน้าด้านหลังค่ะ มันจะอยู่ในระหว่างตรงนี้นะ ถักแบบใหม่แบบต่อเป็นชิ้นๆแล้วก็มาประกบกันทีหลัง นี่จะเสร็จแล้วค่ะเหลือแต่ต่อตัว เดี๋ยวจะได้ดูผลงาน ตอนมันเสร็จแล้ว นี่เป็นก้อนหินแท้ๆนะคะเพื่อนๆมันเป็นรูปหัวใจป้า ไปเก็บ ได้อยู่ที่ทะเลสาบ จะต่อเป็นตัวละค่ะ เพื่อนๆที่ป้าต่อเสร็จแล้วนะคะช่วงข้างบน ข้างล่างนี่ก็เหมือนกัน เหลือแต่ตรงกลางค่ะ ที่ป้าทำเป็น กึ่งกลางไว้ก่อนนะ ไอ้เวลาเราประกบมันจะได้เท่ากัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ ผมป้าเข้ากับเสื้อตัวนี้เลย นี่ก็หมวกเข้ากัน รูปทรงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละกับเพื่อนๆ มันจะได้เข้ากับผ้าพันคอ ตัวนี้ด้วยแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็สี คล้ายๆแบบนี้ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะได้จะไม่มีแสง ตรงกลาง ตรงนี้ป้าจะใส่กระดุมนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูด้านหลัง ด้านหลังกับด้านข้างช่วงต่อ <laughs> ดอกดีไหมคะ <laughs> ทั้งหมดได้4ตัวแล้วค่ะ ทำมา ออกแบบเอง ใส่กันความหนาตรงต้นคออีกทีค่ะ เพื่อนๆ ถักเสื้อเสร็จติดตัวแล้วค่ะ ลายดอกดอก จะใส่เป็นเสื้อกั๊กข้างในค่ะ เสื้อซับข้างในนะ จะใส่แบบนี้ค่ะ ลูกค้ามาเห็นคงจะว้าวเลย <laughs> สีเสื้อเธอสวยจังเลยเขาจะว่าอย่างนี้ ก็คลุมแบบนี้ค่ะ ทำให้สีไม่น่าเบื่อ <laughs> สีสันเยอะแยะ